สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ น้องๆที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ก็ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางนะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะหวยรายวันนะคะหวยหุ้นหวยอานอยหวยรายวัน หรือหวยอะไรก็แล้วแต่นะคะนะอันนี้มันอยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ นะสลับคู่กันนะคะ สลับไปสลับมาสลับหน้าสลับหลังให้ดีนะคะนะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ นะเลขน้อยนะคะ ความเสี่ยงมันก็น้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะ ว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 17 มีนาคมนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะหมอกานต์ขอสับไพ่ก่อนนะคะ เลขจะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้ก็สุดแล้วแต่นะคะ มันอยู่ที่โชคของแต่ละคนด้วยนะคะ แปลงเลขได้นะคะ ถ้าใครอยากจะแปลงนะคะ แปลงเลขนะคะ1เลข1ก็คือเลข7นะคะ เลข3ก็เป็นเลข8นะคะ เลข6ก็คือเลข9นะคะ หมอการเปิดให้แค่3ใบเองนะคะนะเลขมันไม่เยอะนะคะ ไม่ต้องไปเป็น10 10คู่นะคะทำให้เรา จับไม่ถูกนะคะ สับละเอียดหน่อยนะคะ โอ้ ให้หมอการขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะครูบาอาจารย์แล้วนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามาดูกัน เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 17 มีนาคมนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 17 นะคะ มีนาคมนะคะ เป็นเลข 102นะคะทุกคน102นะคะถ้าใครจะแปลงนะคะก็7นะคะเลข1เป็นเลข7นะคะ702นะคะ102นะคะ702นะคะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ102นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ